สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ทอมกันในรายการ
สหวิทยาโหรา
ชมรม
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม ถามได้เพียงคนละ1คำถามเพียงเท่านั้นนะ กดแชร์ออกไปนะเพียงคนละ 9,999 แชร์
หรืออาจารย์ท็อปจะบอกว่า1แชร์ก็ได้2แชร์ก็ได้3แชร์ก็ได้10แชร์ก็ได้แต่ว่าขอให้แชร์นะคะ
อย่าลืม
มันจะมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อของคุณ นั่นคือเราจะตอบให้
นะอย่าลืมครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธานก็มาแล้วเหมือนเดิม เข้ามากันแล้วก็พิมพ์เข้ามา กดแชร์ออกไป อย่าลืมต้องมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อด้วย
ไปไหน
เอา
อ๋อเจ็บปาก
เหนื่อย นะ อย่าลืมกดแชร์ออกไปซินะเพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน เดี๋ยวแชร์เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวใจนี่ให้
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์และช่วยเล่นคำถามมาได้เลยค่ะใครอยากถามเรื่องอะไรนะคะไพ่ยิปซีตอบได้นะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลา3วันค่ะโชคดีใน3วันและโชคร้ายใน3วันเท่านั้นนะคะ ใครอยากดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะสนใจทักแชทมาได้มีไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะใครสนใจทักแชทมาได้ค่ะข้างหน้านี้ดูเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาเท่านั้นนะคะ
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 1,999 แชร์ นะติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line โอสิริ15นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID Line AJ TOP16 ครับนะเข้ามากันได้ครับตามนี้ครับ นะ
มีใครคะ บิวปะบิวคนแรกปะ บิวแฟนเรายังรักเราอยู่ไหมคะแชร์แล้วคุณบิว แฟนเรายังรักเราอยู่ไหมคะ
เขามีแต่ปัญหาเต็มไปหมดอะ
มาทะเลาะกันหรือ ทะเลาะกันหรือเปล่า ระวังคำพูดนะคะเดี๋ยวเราระวังทะเลาะกัน ปุ้ยมี มือ
ไม่ดูข้างล่าง อัปเดตล่าสุด
เดี๋ยวนะ แชร์แล้วความรักมีแฟนแล้วแฟนเขาคิดยังไงกับเราคะเขาดูหมางเมิน
เขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะเขาก็ยังอยู่กับเราเนี่ยแหละตอน
เขาก็ยังคิดกับเราเป็นคนที่คุยกันได้รู้เรื่องอยู่นะคะ คุยกันดีนะคะ
มีเมตตามหานิยม
เขาอาจจะมีเรื่องของการงานหรือหน้าที่การงานต้องไปสะสางด้วยนี่เป็นไพ่การงานได้ นะ แต่ว่าส่วนความรู้สึกเนี่ยเขายังรักเรานะคะยังคุยกันรู้เรื่อง ยังคุยกันได้อยู่นะคะ
นะ <laughs> เร่งเครื่อง
ใครเข้ามาแล้วนะคะอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
ฮะ แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครอยากจะรู้เรื่องอะไรนะคะไพ่ยิปซีตอบได้การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา
มาแล้ว อ๋อ
ครอบคลุมระยะเวลา3วันโชคดีใน3วันและโชคร้ายใน3วันแน่นอนค่ะเท่านั้นนะคะ
คือถ้าไม่มีคำว่าผู้แชร์ไม่ถือว่าถามนะครับนะเพราะไม่มีแชร์ออกให้นะ
ใครที่เข้ามาแล้วต้องกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนนะคะแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามถึงจะถูกต้องนะคะอ่ะ มีไลค์บ้างไหม เงียบ ขอไลค์บ้างได้ไหมคะไลค์ให้ตัวเองแล้วอาจารย์ท็อปเอ้ย นะไม่มีใครไลค์เลย
นะขนาดจะถามน้ำใจแค่แชร์ยังจะไม่มีเลยไม่ไหวแล้ว
ไม่หรอกอาจารย์ท็อปไม่ต้องโวยวาย
คนมันโอ้โหเดี๋ยวทุกวันนี้โอ้โหสุดๆแล้วนะ <laughs> นะ
อาจารย์ท็อปก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
อย่า ยังไม่เคยเจออาจารย์ท๊อปรุ่นกุดหัว ฮะ อาจารย์ท๊อปรุ่นกุดหัว
อาจารย์เขาเป็นคนตลกนะคะ
นะอย่า แล้ว กดแชร์ออกไปเซ่ คนละ 9,999 แชร์
อ่ะ
นะ เอาละ ถ้า <coughs> ไม่มีใครแชร์โฆษณาก่อน
เดี๋ยวขออ่าน ไอ้โฆษณาก่อน กดแชร์พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม หนึ่งข้อนะคะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูป เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆค่ะ
ตามนี้ครับนะ และผมครับอาจารย์ท็อปครับ นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16
ลืมบอกเลยรับสอนด้วย สอนไพ่ยิปซีนะคะ
คือคุณมาถามแทนแม่คุณได้ยังไงเพราะว่าเรื่องจริงเราดูอ่ะ
อ่ะ ไหนไหน
อ้าวนี่ไง
ไหนไม่มี อ๋อ ขึ้นมาแล้วเหรอ ปุ้ยมีแฟน อ๋อเอามาไปอีก แม่จะถูกหวยไหม เดี๋ยวก่อน เอาดวงตัวเองนะคะ ดวงตัวเองนะ เอาดวงตัวเองนะ เรื่องของตัวเองนะคะ ไม่ฝากถามเรื่องคนอื่นนะ ไม่ฝากถามนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
มา กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชีแบรนด์ และตามด้วยคำถาม
ค่ะ
ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้นนะ
ค่ะ
แล้วใครเอานะมาอีกคนละใครแชร์ มีผู้แชร์ไหม
มีซอนย่านะคะ
จะได้ไปเรียนต่อ
จะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศไหมใน2 เดือนนี้อเมริกาซอนย่า
คือเราดูแค่ 3วันนี้ครับผมไม่ได้ดูเป็น2เดือนนะดู3วันนี้ว่ายังอยู่กับที่ไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนทั้งสิ้น
เหมือนติดงานหรือติดเรียน
คือพูดง่ายว่าต่างประเทศยังไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่าแล้วจะเปิดเมื่อไหร่เปิดยังไงแล้วโควิดมันซาหรือยังเพราะตอนเนี้ยถ้าคุณบอกว่าคุณไปอเมริกามันระลอก3แล้ว มันคือระลอก3
ไพ่บอกว่าน่านั่งอยู่กับที่แล้วไม่ได้
มันยังจะดีกว่า
ไปไหนเรียนทำงานหรือเรียนอยู่นี่
มันไม่มีประโยชน์อ่ะ
ทำงานหรือเรียนอยู่ที่นี่
3 วันนี้นะเราดูแค่3วัน
อืม
คุณถ้าคุณจะถามแบบข้ามทวีปข้ามเขตข้ามแดนคุณก็มาเสียค่าครูกับอาจารย์โอข้างหลังนะ ได้ที่นะ Facebook นะโอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 คือจะลงทุนไปต่างประเทศสักหน่อยก็ลงทุนสักหน่อยก็ได้นะดูกับเราแบบส่วนตัวเราจะได้เช็คกันได้เต็มๆนะ คือเราดูเนี่ยเราทำเนี่ยไลฟ์สดในไลฟ์สดเนี่ยเราดูแค่ราย3วันเราไม่ได้ดูแบบเป็นราย2เดือน3เดือนซึ่ง
ถ้าอยากดู2-3 เดือนมาดูส่วนตัวได้นะคะ
เรายังไม่รู้เลยว่า
ต้องมีค่าครูด้วยนะ
ยังไม่รู้เลยว่าการระบาดเนี่ยมันยังหายหรือยัง
จริงๆเรื่องใหญ่เรื่องขนาดนี้น่าจะดูแบบจ่ายเงินนะ อืม
เพราะตอนนี้เมื่อเช้านี้ผมดูยอดของคนที่ติดแล้วคนที่ตายก็หลายล้านอยู่เหมือนกันแล้วก็คนที่ติดรวมทั้งหมด128ล้านคนละเท่าที่พอดูนะ
ที่ไหน
ก็เนี่ยแหละรวมทั่วโลกเลย
เหรอ
มาดูเมื่อเช้าเนี่ยนั่งดูข่าวอยู่โควิดมันยังกระจายอยู่ทั่วไป
แล้วอเมริกาเท่าไหร่รู้ไหม
ยังไม่ได้ ดูยอดอเมริกาแต่อเมริกาเยอะที่สุดในโลก
อืม
ก็ถึงขั้นต้องเปิดเป็นเกาะแล้วเอาศพขึ้นไปฝังบนเกาะ บนเกาะอ่ะอเมริกาตอนนี้ต้องเปิดเกาะเกาะใดเกาะหนึ่งอ่ะขึ้นไปอ่ะเพื่อฝังคนอ่ะเอานึกเอาเองเด็กมันไม่มีที่จะไว้อ่ะมันไม่มีที่จะไว้จะทันแล้วอ่ะมันไม่ทัน
เธอแล้วใครเป็นคนทำอ่ะ
ก็เจ้าหน้าที่
ใครเป็นคนเจ้าโอ้เจ้าหน้าที่ไม่ติดเหรอ
รัฐเนี่ยก็ต้องใส่ถุงมือใส่ชุด PPE ใส่ชุดแบบพวกแบบอะไรไปเพื่อป้องกันนะ
มนุษย์ต่างดาว
เพื่อป้องกันนะก็นึกเอาเองเด็กถ้าจะเดินทางไปต่างประเทศตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะเพราะว่าต้องรอให้มัน ซากว่านี้ก่อนนะให้มันนิ่งกว่านี้นี่มันยังไม่นิ่งเลยนะ เอาละ
สนใจตรวจองค์ตรวจเทพมาที่สำนักได้นะคะเตรียมค่าครูมาให้พร้อมมัดจำก่อนล่วงหน้าครึ่งหนึ่งนะคะ
เอาละครับนะสน
ถ้าโอนเงินแล้วยังไงก็ได้ดูนะคะ
อืม
ดูกับเราอะนะ
อืม
ถึงจะว่าผิดเวลาไปมาบอกก่อนก็ได้ว่าเออเดี๋ยวขอเลทไปต้นนี่นั่น อะไรอย่างนี้ได้นะ
อืม
ไม่ใช่ว่าพอโอนเงินแล้วไม่ดูปุ๊บถือว่าสละสิทธิ์ตัดสิทธิ์เลยไม่ใช่ นะคะ โอนเงินแล้วต้องได้ดูแน่นอนนะถึงคุณจะผิดเวลาเราก็ดูให้นะคะ
อืม
อ่ะ ใจดี ไม่มีแล้วเหรอ
อ่ะไปแล้วนะครับหมดเวลาแล้วอ่ะพูดตรงๆนะ
หัวอะไร
เนี่ยหมดเวลาไปตั้งพักแล้วอ่ะไปแล้วนะ
อ่ะ สวัสดีค่ะ